คุณคิดว่าโลกเนี้ยมีอะไรแน่นอนบ้าง บางครั้งชีวิตก็เล่นตลก จนเราคาดไม่ถึง
กินข้าวก่อนสิลูก
ไม่ทันแล้วครับแม่เดี๋ยวไปทำงานสาย นี่ครับ แม่สวัสดีครับ
ใครจะคิดว่า วันหนึ่งผมจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
เฮ้ยชาติบริษัทเราโดนยึดอ่ะสงสัยเจ๊งแน่เลยว่ะ
อ้าวแล้วเงินเดือนเดือนนี้ของเราอ่ะพี่
และผมเคยสัญญากับตัวเองว่า
ฮัลโหล
จะไม่ยอมให้แม่ต้องลำบาก
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปส่งนะคะ
ผมยังคงออกจากบ้านแต่เช้าแล้วกลับเข้าบ้านตอนเย็นๆเหมือนตอนทำงาน เพื่อไม่ให้แม่ต้องกังวล
คุณรับคนไปเองเหรอครับ
ผมต้องรีบหางานใหม่ให้เร็วที่สุด จะได้กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งได้อีกครั้ง
ผมไปทำงานแล้วนะแม่ แม่
ยาแม่ใกล้หมดแล้วนะขากลับแวะซื้อให้แม่ด้วยนะลูก
ได้ครับ
ใครไม่เคยจน ไม่รู้หรอก และในวันที่ไม่มีเงินเหลือติดกระเป๋าเลยสักบาท ผมต้องทำอะไรสักอย่าง
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
ผมไม่แคร์หรอกว่า
มันจะเป็น
งานที่ทำจะอันตรายหรือว่าหนักแค่ไหน
เช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ไม่เคยคิดเลยว่าเงินแค่สามร้อยบาท จะทำให้ผมมีความสุขได้ขนาดนี้
นี่ครับแม่
แต่บางทีก็อดคิดไม่ได้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่
คนเรานะ ชีวิตนะมันมีขึ้น มันก็ต้องมีลง กล้าคิดจะเข้ามาทำแล้ว ต้องทำให้มันสุดๆถ้าท้อก็ให้คิดถึงหน้าคนที่รอเองอยู่
ไม่ต้องรอกินข้าวนะแม่ วันนี้จะอยู่ทำโอ ถ้าดึกก็จะนอนที่ออฟฟิศเลยครับ
ผมว่าความสุขมันอยู่ทุกที่แหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมุมไหน มันไม่สำคัญหรอกว่า วันนี้เราทำอะไรอยู่ มันสำคัญที่ว่า เราทำเพื่อใครต่างหาก
จริงเหรอครับ
ผมเชื่อแล้วล่ะว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจริงๆ
เหรอครับ ขอบคุณมากเลยครับ ฮัลโหลแม่ จะเอาอะไรไหม ผมกำลังจะกลับบ้าน
ไม่ต้องซื้อหรอก
มีเรื่องจะเล่าให้แม่ฟังเยอะเลย
รีบกลับบ้านเถอะแม่รอกินข้าวอยู่นะ
ครับแม่
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี
แม่
ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
ผมขอโทษ ที่ไม่ได้บอกแม่เรื่อง
ไม่เป็นไรลูก แม่รู้แล้ว แม่รู้นานแล้ว
ผมโทรหาชาติชาติมันไม่รับสายเลยครับตกลงชาติมาได้งานหรือยังครับแม่
ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไร ลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่เสมอ
แม่ครับ ผมรักแม่ครับ
รับมือกับความไม่แน่นอนด้วยความคุ้มครองที่แน่นอน จากบัตรเดบิตชัวร์ ธนาคารธนชาต